สวัสดีครับผมอยู่ในทีอาร์ซุบายฮะนี่เราอยู่ค่ายคนบ้าแล้วครับผม ซูซูกินะ Hayabusa ครับพันสาม อาร์ นะครับผมคันนี้ เป็นสีดำแล้วก็ติ๊กเกอร์แดงนะฮะ คันนี้ก็ของแต่งพอมีมานิดหน่อยนะฮะก็จัดล้อทองเข้ากับตัดกับตัวสีรถนะ เดี๋ยวให้ตากล้องเราโชว์รูปร่างนิดหน่อยนะฮะว่ารูปร่างมันเป็นยังไงอันนี้ผมจัดท่อมาใหม่แล้วนะตอนแรกเป็นท่อติดรถมาเงียบๆนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ป้ายทะเบียนนะสองสี่ศูนย์ห้าเฮ้ยงวดนี้ออกแล้วว่าออกเจ็ดห้าป่ะเออ แปดห้า โอเคครับไล่มาของแต่งเลยหลักๆก็เป็นรถเดิมๆนะคันนี้ก็ตอนแรกมาล้อดำแล้วก็จัดเป็นล้อทองให้นะอ่ะมือคลัตช์มือเบรกนะครับมี อ่าแล้วก็หลักๆมาก็ไล่เป็นไวไปออกมาเป็นท่อคาบิกนะปลายยาวลั่นๆครับผมออกมาเป็นท่อเดียว อ่านี่ แล้วก็มีตุดมดนะตุดมดตุดมดโอเค โซ่สเตอร์เหลือยางใหม่หน้าหลังนะครับเต็มๆใช้งานได้อีกยาว ดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ อ่านี่เวลาขึ้นแล้ว
กดกดไอ้นั่นดิตัวไอ้สวิตช์ออฟรันลงอ่ะกดสวิตช์ออฟรันลง
อ้าว อ๋อเออ sorry นะฮะ ไมล์ที่ห้าพันแปดเองนะฮะคันนี้ไมล์แท้ตรงรุ่นนะครับ นะฮะก็ ก่อนส่งรถเราสวิกให้นะฮะก็เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นพวกน้ำมันเบรกนะไฟเบรกเช็คให้หมดโอเคครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าทำท่อมาแล้วอาคาวิกนี้จะลั่นขนาดไหน
กำคัดกำคัด
ว้าว โอ้ my god อย่าจะเป็นแนวนี้นะครับไม่ลั่นมากก็ทุ่มๆหน่อยเพราะว่า สำหรับคนมีอายุแล้วนะขับรุ่นนี้เดี๋ยวเบิ้ลๆให้ฟังครับรอบจะห้าพันแล้วกัน อุ้ย อุ้ย รถคนบ้ารถคนบ้า รอบห้าพันนะฮะ รอบสักหนึ่งหมื่น โอเคครับผม ครั้งนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า แล้วออกรถศูนย์บาทได้ฮะ คันนี้นะก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆนะเดี๋ยวยังไงรายละเอียดแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจอาซูไบได้เลยหรือว่าเซลล์ที่ขายอยู่นะทักมาในเพจถามแคปรูปหรือส่งรูปคันนี้ได้เลยนะ โอเคครับยังไงฝากเจ้า Hayabusa พันสาม อาร์ ซี ซี ด้วยครับผมสวัสดี ครับ